ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเนาะ หลังจากบุญศาสตร์เดือนสิบนะครับ ก็ แอดก็ไม่สบายด้วยช่วงนี้ก็เลยเพิ่งจะได้พาคุณยายมานะครับ ก็เข้าไป บรรยากาศก็ ออกเป็นป่าๆนิดนึงเนาะทีแรกแอดก็คิดว่าเป็นวัด ข้างนอกนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับ ก็เลยบอกว่าเออท่านเป็นพระธุดงค์ก็น่าจะอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่พา คุณยายมาหาพระนะครับ ก็ตรงนี้เป็นที่ คล้ายๆว่าจะสร้างเป็นสำนักสงฆ์นะครับ หลังจากที่หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านมา ปักกลดอยู่ ชาวบ้านก็เลยยกยกที่ให้นะครับเนาะ ยกที่แล้วก็ ทำเป็นเหมือนสำนักสงฆ์นะครับยังไม่มี ศาลาอะไรนะครับโรงฉันก็ ไม้เนี่ยนะครับ ทำเป็นศาลา ชาวบ้านก็ช่วยกันเลื่อยไม้เนาะ ทำเป็น ศาลาเป็นกุฏินะครับ เมื่อกี้แอดสอบถามจากชาวบ้านที่มาช่วยตรงนี้ ก็บอกว่า เพิ่งน่าจะไปไม่กี่เดือนนะครับยังไม่ถึงปีนะครับ ก็อาจจะต้องสร้างศาลา เหมือนเป็นศาลา โรงธรรมอะไรเงี้ยเนาะศาลาการเปลี่ยนอะไรเงี้ย น่าจะบริเวณแถวๆนี้ นี่เนาะเขาก็เลื่อยไม้ ถือว่า เพิ่ง ท่านเพิ่งมาอยู่นะครับ นับไม่กี่เดือนเองนะ ถามถามแม่ครัวถาม ลุงเมื่อกี้ที่มาช่วยงานเนาะ ก็ เผื่อวันข้างหน้าเนาะเผื่อมีอะไร ช่วยได้นะครับ ก่อนหน้านี้แอดคุยกับคุณยายอยู่เหมือนกันว่า ถ้าโบสถ์เสร็จเนี่ยอาจจะหาวัดร้างเนาะ ใจเดิมทีอาจจะหาวัดร้างที่ ถูกทิ้งร้างที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็ ไปบูรณะอะไรเงี้ยเนาะ ถ้ายังได้ทำช่องหวยอยู่เนาะ แต่ก็ ให้มาเจอตรงนี้ก็ ก็ดีนะครับเผื่อจะได้ ได้ร่วมด้วยช่วยกัน สร้างอะไรสักอย่างนะครับเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์ เมื่อกี้คุยกับหลวงพ่อท่านก็บอกว่าที่แรกก็ท่านก็อยากมาอยู่เงียบๆนี่แหละ แต่พอชาวบ้านรู้ก็ มาเลยครับยกที่ให้แต่นี้ ผูกกว้างอยู่กว้างใช้ได้เลย ส่วนคุณยายนะครับหลังจากที่มาให้หลวงพ่อช่วยดูช่วยเปิดทางให้ก็ให้ไปแก้ หลายอย่างนะครับ หนึ่งก็ศาลพระภูมิด้วยนะครับที่บ้าน เจ้าที่ท่านอาจจะ เพราะว่าศาลพระภูมิ โดนควายนะครับควายชน <laughs> แล้วก็หักอะไรเงี้ยเนาะ อาจจะทำให้เจ้าที่เจ้าทาง ให้โทษอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะไปลองแก้ดูเนาะ แก้ก่อน เผื่ออะไรๆอาจจะดีขึ้นเนาะ หลวงพ่อบอกว่าถ้า ออกพรรษานี้ ทำได้ก็ให้ทำเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับคุณยายอาจจะ ยังไม่มีงบประมาณก็ รอให้มีโชคก่อน นะครับ คุณยายก็ฝันดีนะฝันเห็นหลวงพ่อนี่แหละไปสองครั้งแล้ว ครั้งแรกก็ออก รายวันนะครับแต่ก็เมื่อวานซืนนะครับฝันเห็นอีก นี่นะครับบริเวณเพิ่งจะ โอ้ชาวบ้านก็มาเลื่อยไม้นะ เพิ่งสร้างนะครับ ไม่รู้ถึงห้าหกเดือนหรือยังนะครับเนี่ย อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี นะ ที่ <coughs> เขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจนะครับสนับสนุน การเดินทางนะครับหลายท่าน ก็ขออภัยถ้าไม่ได้เอ่ยนามทุกท่าน นะครับ คิดว่าคงมีโอกาสได้ร่วมบุญกัน ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่ออย่างน้อยที่นี่เราก็เห็นว่าออยังขาดอยู่นะครับ ยังขาดแคลนยังขาด เอ่อ คือยังไม่มีอะไรว่างั้น <laughs> ก็สำหรับเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดที่จะไปเที่ยวรายวันเนาะ เมื่อคืนแอดฝันว่าได้ขับรถ ขับรถพระอาจารย์ที่วัดนะครับ แล้วก็ส่วนคุณยายฝันฝันเห็นเหมือนเห็นรถแอดนะครับ ซึ่งรถคันนี้ถ้าแมวแค่แมวขึ้นก็ออกนะ <laughs> ก็เผื่อท่านใดชอบนะครับ ไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับ ก็ไหนๆก็มาก็นี่นะครับ รถคันเก่า มีคันเดียวนะครับคันใหม่ไม่มี <laughs> ไม่มีงบ นะครับส่วนคันที่แอดฝันเห็นให้ปกติก็ขับบ่อยแต่ไม่เคยฝันนะครับ ก็เป็นรถที่วัดนะครับรถเวลาครูบาอาจารย์ใช้งานก็ ก็เป็นทะเบียนนี้เนาะเผื่อท่านใดเอาไปเสี่ยงรายวันก่อนนะครับเนาะจะมีโชค เอาละครับเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนซีทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนการเดินทางนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ก็ ไงคิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะครับ วันนี้พอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ